ครับเพื่อนๆครับมื้อนี้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวเอ่อท่าอุเทนเนาะครับผมแล้วก็มาไหว้อ่าพระธาตุ อ่าวัดท่าอุเทนเนาะครับเพื่อนๆครับ มีโอกาสมาแถวนี้ครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศดีมากครับผมอ่าเป็นวัดที่ติดกับอ่าริมแม่น้ำเลยเนาะครับเนาะ เป็นแม่น้ำแยกออกมาจากแม่น้ำโขงอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเพื่อนๆ
แสดงว่าพี่พีพี่พีไปเวียนเทียนเหรอ พี่พีไปเวียนเทียน
องค์พระธาตุเป็นอ่าสีขาวทั้งเบิดเลยครับเพื่อนๆครับ อ่าอยู่อ่าท่าอุเทนนะครับเพื่อนๆถ้าไผมาแถวตลาดท่าอุเทนเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็มากราบมาไหว้สักการะได้ครับผม พระธาตุเป็นองค์สีขาวทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีภาพแกะสลักอย่างสวยงามครับเพื่อนๆอยู่ติดกับริมอ่าแม่น้ำโขงก็ว่าได้เนาะครับเพื่อนๆมองเห็นอ่า ฝั่งเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะฝั่งอ่าสปป.ลาวครับเพื่อนๆครับ สุดยอดเลยครับผมอ่าฝั่งทางนั้นก็สิเห็นอ่าภูเขาแบบ สวยงามครับเพื่อนๆครับบรรยากาศดีๆดีมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ น่ามาเที่ยวมากเลยครับผม บริเวณวัดก็ ถือว่ากว้างขวางอยู่ครับผมเพราะว่าอ่าอยู่ด้านนอกก็สิเป็นอ่า ที่ให้อ่าชมวิวเนาะครับเนาะแถวริมแม่น้ำโขงเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับคนบ่ค่อยเยอะครับผมบริเวณวัดก็เงียบสงบดีครับผม นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับผมภาพโดยรวมครับเพื่อนๆไปผ่านมาทางท่าอุเทนก็อย่าลืมมาไหว้เนาะครับผมวัดพระธาตุท่าอุเทนเนาะครับผมเพื่อนๆ แล้วก็สิได้เห็นวิวอย่างสวยงามพร้อมครับเห็นวิวเอ่อแม่น้ำโขงวิวภูเขาอ่าฝั่งสปป.ลาวเนาะอาจสิเป็นฝั่ง ท่าแขกเนาะครับเพื่อนๆครับสวยงามมากครับผม บรรยากาศด้านนอกครับผมด้านนอกวัดครับ สิมองเห็นอ่าสปป.ลาวครับผมอ่าเพื่อนบ้านเนาะครับ ฝั่งท่าแขกเนาะครับเพื่อนๆบรรยากาศดีครับผม วัดติดริมแม่น้ำโขงเลยนะครับผม